มุกอีกมุกหัวเรียกใหญ่เลยมุก
วันนี้พี่โจมาถือว่าดีนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่เยอะ
อ๋อครับ
ปกติพี่มาแล้วแบบว่าพี่จะรอนานกว่านี้มาก
อ่า
เพราะว่าหนูเปิดขายเร็วขึ้นอ่ะ
บ่ายโมงกว่าเขาจะมานั่งรอคิวกันนะพี่
เอามาก่อนหนูขายบ่ายสามใช่ไหม
ไม่แต่ลูกค้าเยอะแหละดีแล้วจะได้ขายดีจะมีเงินเยอะๆ
อ่ะตามพี่แล้ว
โอ้นี่เต็มถุงประมาณโลนึงได้ครับเนี่ยเมนูอะไรครับเนี่ยเขาเรียก
ไข่ปลาพูดหมดมันเอาปลาร้าไหม
อันนั้นเพิ่มปูสะแหมแน่เลย
เพิ่มปุสแหมเนาะ
ใช่
แล้วก็คิดเพิ่มตัวละ10 บาทครับปูสะแหม
อ๋อเต็มถุงเลยครับโอ้
โอ้ย
นี่ครึ่งโลแน่เลยเนี่ยครับ
ไปไหนมาเจนั้นนะที่แขน
ถ้าแบบนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่สบายหรอก
นี่เท่าไหร่เนี่ยมุก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อเขาจะต้องคิดตาม
อันนั้นเราเก็บไปก่อนแม่เก็บไปก่อนอันนั้น
ปูม้าหอยแครงน่าจะ 200 250มั้งใช่ป่ะ
ประมาณว่า
ม้าแครงสะแหมป่ะ
อันนี้
250
220
220
220 นะครับ
220
เขาก็พูดอย่างเดียว
อ๋อเต็มถุงเลยฮะครึ่งโลได้ครับ
ดูปูเรานะครับนี่ตัว10 บาทก็ใหญ่ขนาดเนี้ย
นี่ โอ้ นี่เลยครับ
อย่างนี้ก็10 บาทนะครับปู
แม่ขอ 280
ปูจืดเขาเรียก ปูสแหม
จืดครับใช่ปูสมัยเป็นปู
ปูสแหมปูจืด
นี่เราก็
ป่าชายเลอะครับ
อ๋อปูป่าชายเลนนะ นี่ครับน่ากินมากครับปูจืดนะ ร้านยำล้าน8แซ่บเอ้ยยำล้าน8
แซ่บลืมผัว
แซ่บลืมผัวนะฮะนี่ครับ
150ไซส์นี้
เพชรบุรีครับ150ไซส์นี้นะไซส์ใหญ่มากนะครับ
ใช่ครับไซส์ใหญ่
น้องออยกับน้องออฟนะฮะขายอยู่ทุกวันนะครับ
ตามไปเลย
หยุดแค่วันศุกร์วันเดียวนะฮะนี่ครับ ดูน้ำยำฉ่ำมากครับมันจะออกสีแดงๆนะฮะแล้วก็
เติมเลยแม่
ได้เยอะมากครับน้ำยำฮะ เวลาทำก็จะใช้กรรไกรเหมือนเจ๊เบียร์นะฮะนี่ครับ
กินพี่ก่อนไหม
หนีบนะ
อันนี้เอากล้วยอย่างเดียว อันนี้100 เดียว
นี่ร้อยเดียวโอ้
ใช่ครับ
ร้อยนึงก็ได้เยอะนะ
หอยแครงหนึ่งกระปุกแล้วก็ปูเพิ่มตัวละ10 บาทปูอีก3 ตัว
นี่ค่ะ100
100 บาทนะได้เยอะมากครับ โอ้คุ้มคุ้มคุ้มนะฮะ ใครที่ไม่เคยชิมก็มาชิมซะนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนเพชรบุรีหรือว่า
ลืม
จะเป็นคน จังหวัดข้างเคียงนะฮะหรือว่าจะเป็นคน ที่อยู่ไกลๆนะฮะ
พี่ด้วยใช่ปะ
น้อง ออฟน้องออยฮะคอยยำให้
พี่หยิบบัตรคิวยัง
ท่านได้ชิมกัน
อ่ะ
แบบนี้ทุกวันนะตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึง
ให้พี่เขาก่อนได้ปะเขามาก่อนเดี๋ยวเขาลืมหยิบบัตรคิว
2 ทุ่มนะหรือว่าจนกว่าของจะหมดนะ
พี่สั่งเลย เอา
นี่ครับ นี่ฮะพอมัดใส่ถุงเสร็จแล้วมันดูน่ากินน่ากินนะครับนี่ครับ
เอาปลาร้า ได้ นิดนึงไม่อร่อยนะ
ไม่ใช่แต่ไปลืมคิว
เอามานะครับ เอาอะไร เอาตามสูตรเลย
นิดเดียวแม่อร่อยนะพี่
อร่อยอร่อยอร่อยแบบไม่อร่อยแบบ
กินดิกินไม่ได้หรอก
มีไข่ปลาเลิศมากเลยนะ70 บาท
ใส่
ปูด้วยไป200
ปูตัว7
ตัว150แต่ถ้าพี่เอาเป็นกุ้งอ่ะเป็น120รวมกันอ่ะ หรือว่าหอยนางรมก็ได้เป็น120หรือเปิ้ลหอยแครงก็ได้ จ้ะ อันนี้70 บาทครับ
70 บาทนะ โอ้ราคาเริ่มที่เท่าไหร่สูงที่สุดที่เนี่ย
เริ่มที่ สูงสุด
สูงสุด 300ต่ำสุดคือ40
300ต่ำสุดคือ40
บาทนะฮะ เป็นหมายถึงว่ามีอย่างเดียวเนี่ยมีอะไรที่เป็น40อะครับ
40คือยำมะม่วงธรรมดา
อ๋อยำม่วงธรรมดาไม่ได้ใส่เนื้ออะไรเลย
ใช่ครับม่วงโพดธรรมดาคือใส่แต่ถั่วอย่างเดียว
อ๋อใส่ถั่วม่วงโพดอย่างเดียวก็คือ 40
ถ้าเป็นปลากรอบ50
อ๋อถ้าเป็นประกอบ50คือแล้วแต่เราจะเลือกนะฮะเดี๋ยวก็จะคิดเงินให้เองครับว่าจะราคาเท่าไหร่นะฮะ
ใช่
มีหลายเมนูนะฮะ
ได้เลย เอายำไข่ปลา
ปลาร้าไหม
แต่จริงๆแล้วเมนูจริงๆแล้วอยู่ด้านหน้านะครับราคานะเขาติดไว้ด้านหน้าอย่างนี้ครับ
ไม่ละ แบบนี้ได้ละ
นี่ครับด้านหน้านะ
อ๋อพี่คิดเดี๋ยวเราเอาออกเรื่องรถอยู่หน้า
ได้จ้ะ เอาตูดมาดันหลังอยู่ได้
ค่ะ
ไม่ทำกินเนี่ยไม่หลอกไม่ลวง
คือแบบว่าพี่ผู้ชายตอบกูแบบน่ากินตาตาจริงจังมากเลยกูสงสารเลยโอ้โหได้กินไม่ได้เลย เนี่ย อะไรนี่ว่า สั่งไปกี่ถุง14 ถุงมะ14 ถุงประมาณนั้นน่ะที่นั่งอยู่เนี้ย
ใช่
14 ถุงลืมหยิบตังค์นะคะ
ใช่
โอ้มาอีกแล้วหนึ่งตะกร้าครับ
14 ถุงลืมหยิบตังค์มานะคะ
แล้วก็
อ๋อมันยังร้อนอยู่นะฮะก็เลยโดนเอาเก็บไปก่อนนะครับนี่ฮะ
อย่างเดียว
ก็ นี่กุ้งกับหอย
กันน้ำเปล่าเนี้ย ไม่สบายไปเนี่ยดูหน้าตาซีดเดียว
อันนี้เมนู
เปล่าอะไรยังไม่ได้นอนเลยยังไม่
กินยำเปล่า
อันนี้ยำไข่ปลาลิวกิวค่ะ
ได้นอนเลยเล่นคุยกับ
ไข่ปลาริวกิว100
100
บาทนะครับนี่ครับพอเสร็จแล้วพี่เขาจะมาเขียนราคาตรงด้านนี้นะฮะเป็นขั้นตอนที่ 3นะแล้วก็บรรจุภัณฑ์นะครับก็คือใส่ห่อนะครับแล้วก็
อ้าวมาแล้ว
นิดเดียวอะ
ส่งให้กับลูกค้านะครับ
อันนี้
สงสารผู้ชาย ถ้าผู้หญิงมาสั่งนะใส่เยอะเลยแหละ
<laughs>
ตลอด
ถ้าผู้ชายมาสั่งจะได้ตามที่สั่งเลย สงสารผู้ชายจะกินเผ็ดไม่ได้ แล้วก็
อีกอันหนึ่ง ไม่ใส่พริก
เอาอะไร
เอาเหมือนกันให้ลูกสาว
แบบนี้เหรอ
ใช่
แทงกุ้งนะ
มันใช้
อันนี้120ครับ แทงกุ้ง
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงน้ำมันไหลออกจาก
โอ้โห
ไม่ใส่
ระบายน้ำนะ นี่นะครับถุงใหญ่มาก จนแดดยังร้อนอยู่นะฮะก็ประมาณ3 โม
3 ถุงนะ
งเย็นแล้วนะ
ยายระวังนะ
340หนู จ้าเก่งมากจ้ะลูกวันนี้เอาตังค์มา
แม่ตังมาเอาผู้ชายไว้
<laughs>
จ้า อ๋อสวยสวย สี่ 46
260
เอา
160
ไข่แครง
เอาหน้าเด็กเขาหน้าเขาไม่มากินแล้วนะพี่สวัสดีครับพี่
เฮ้ยสวัสดีครับ หอยแครง
เอาไข่ข้าวโพดสองอันเลยป้าหรืออันเดียว
ปลาร้าไหม
ไม่ต้องเผ็ดมาก
จะ
260
พี่ก็ทำไม่เผ็ดนะแต่หนูไปกินเผ็ดกันเอง
ไม่ได้ยืมตังค์เลยจ้าตังค์ทอนให้ถอน
ไม่เอาอ้อยมาช่วยด้วยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่เอาอ้อยมาช่วยด้วยอ่ะ
อยู่บ้านเลี้ยงลูก
ไม่ใช่ก็ซื้ออะไร มะม่วงปูม้า
ปูมา150นะ เพราะว่าปูมาไซส์ใหญ่ตัวเล็กไม่มี
ปากก็
ไอเสร็จคูปองให้ใบครับ
ตัวเล็ก
พี่เสร็จคูปองให้ใบ
หนูเก็บคูปองด้วย
เอามะม่วง
กุ้งสด
ร่วมชิงโชค ไม่อะไรเนี่ย
อ่า ผมสินค้าสมาคมจับฉลาก
หยิบบัตรคิวยังครับ ทางนี้ครับ
ระยะระวังสาธุ
ครับผม แต่ละอย่าง
ขอข้าวโพดด้วยเด้อ
นี่คืออันนี้ไม่ขายแล้ว
ไม่อยากใส่
46 ครับตอน
หมดยังจ้าหนู
ก็มะม่วงค่ะขอพี่
ม่วงกรอบ
นี้คิวที่46
อ๋อ
จดแล้วรอสั่งทีละถุงนะครับ
หรือว่าเราสั่งเลย แล้วนี่เราใส่กล้องอะไร
50 60 70เลขแปด
แป๊บแป๊บ
อันนี้เป็นคูปองซื้อสองสินค้าสองถุงขึ้นไปจะได้รับคูปองหนึ่งใบ
อันนี้แม่ครับ
อันนี้แม่ค่ะ
แม่ของ
แม่ของออฟค่ะ
อ๋อแม่ออฟนะครับนี่คุณแม่ของออฟนะฮะ
แม่
ฝ่ายแผ
แม่ออยคนนู้น
นกบัญชีนะอ๋อแม่ออยเสื้อฟ้าแม่ออฟ
แม่ออยเสื้อฟ้าค่ะ อันนี้แม่คุณชายออฟ
แม่ของ อ๋อครับ อยู่แผนกบัญชีนะฮะคอยเก็บอย่างเดียวครับ <laughs> สวัสดีครับ
47
นี่ฮะ ก็คุณเพื่อนที่ไม่เคยรู้จักนะก็แนะนำนะครับเนี่ย
47 18 จะเหยียบเลยครับ
ก็ออยก็คือคนนี้นะ
หอยโตหวานนะ
ออยคนนี้
เนี่ยคนเนี้ยออยพี่ออย
ออย แล้วแม่ของออย
จำไม่ได้
อ๋อแม่ออฟอ๋อนี่แม่ออฟอ๋อแม่ออฟคือคนนี้
นี่แม่ แม่พี่ออย
180ครับ
คนจะพายไกลนู้นเราซูมหน่อยนึงอ่ะ
เขียนคูปองให้ผมไหม
แม่พี่ออยค่ะ
แม่ออยนะครับนี่นะฮะ
เอา20
เอ๊นะครับก็ช่วยกันทำหากินดีนะครับครอบครัวนี้นะครับ <laughs> ช่วยกันทำหากินนะ
ครอบครัว
ธุรกิจครอบครัวนะครับเงินทองไม่รั่วไหลนะแบบนี้ดีครับ
แล้วก็
แล้วก็ยำมะม่วงกุ้งสด
สด
ใส่ข้าวโพดด้วยเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้แดดยังแรงอยู่เนาะเดี๋ยวสักครู่ฮะแดดร่มลมตกก็จะมีคนมาเยอะกว่านี้นะ รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอีกหน่อยสาวมหาลัยจะมาใช่ไหม
มาครับมาช่วงเย็นๆวันอาทิตย์ก็
สาวราชภัฏ ราชภัฏนะฮะ
แล้วแต่วันนะพี่
วันนี้เขาเรียนกันอยู่นะ ใครอยากเจอสาวราชภัฏ เพชรบุรีนะมาได้นะ
รอแดดร่มๆสาวๆเยอะ
ที่นี่นะ แดดร่มๆนะ
ยำมะม่วง
ช่วงนี้มาแต่คนแก่เอ้ยไม่ใช่
7
<laughs> ก็ยังสาวเหมือนกันนะ
พี่จะรอดูสาวใช่ไหม
<laughs> ไม่ครับผมชอบดูยำมากกว่าครับนี่ครับ ชอบดูยำแล้วมีความสุขนะ
5 บวก 7ใช่ไหม
นี่ครับถุงใหญ่มาก เราไม่ทำโลโก้ของร้านเราอ่ะ
ยังไม่ทำมีติดต่อมาค่ะแต่ว่ายังไม่ได้จริงเหรอ
ยังไม่ได้ทำนะ ทำโลโก้นะจะดี ใส่เบอร์โทรไปดีนะครับ
ถ้าไม่ที่เห็นบอกว่าเอาตกเขาเลยว่าเขา
แล้วก็ สี่ 49ครับ
นี่ค่ะ
รับสินค้าด้านนี้ค่ะ
เอา
ไข่
ไข่ปลา
เนี่ย
สามถุงนะคะ180
เนี่ย
บาทอันนี้ก็คุณ
เอาทีละถุงนะ
จ้า เอาปลาร้าไหม
อันนี้ไข่นี้แล้วก็ไม่ปลาร้าแล้วก็ปูดำ
เอาปูดำกี่ตัวดี
แน่ๆแล้ว
ห้าตัวไปเลย
มันจะเห็นเงาเลยนะเงาผมเองนะครับนี่
เอามาแล้วค่ะ
เลิศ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 
ไม่นะไม่แปลกจริงๆนะร้านนี้ แต่ว่าเหงือกพัง
สาววิไลยังไม่มาเอาสาวธนาคารไปก่อน
แอบในนี้เลยนะคะ
เอาสาวแบงค์มาก่อน
สาวแบงค์ไปก่อนค่ะ
สาวแบงค์นะ
อันนี้ได้เลย
ใช่ไหมคะจิบเลยจ้ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมไกลจังอะ
แป๊บเดียว49แล้ว
49
49แล้วครับรอไม่นานครับ
ทำไมไกลจริง
ไข่เยอะมาลูกนึงค่ะ
ได้ค่ะพี่
มีไข่เค็มให้เลยค่ะเค็มไม่เอา
ถุงเจ้าตัวยังไม่รับเลยมันเอาไข่กับอะไรวะ
กรีดใหญ่เลยไม่ต้อง
ไอซีดอ่ะ
พริกกระเดือกกระลานเอาพริกออกหน่อย
เนี่ย ลายแดงข้างๆคุณน่ะ
ลายแดงต้องไปตาซีดนะ
คนนั้นน่ะ
หน่อยจริงให้คุณ
อ่อนเผ็ดหน่อย อ๋อไม่ชอบเผ็ด
เขาอะ เขากินเผ็ดไม่ได้แต่แสบท้อง
ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่เรียกว่ายำแซ่บ
ไม่เผ็ด
ปากหนูบานหมดแล้วค่ะ
นะยำแซ่บลืมผัวนะครับยำร้าน8แซ่บลืมผัวเพชรบุรีครับขอบคุณที่ติดตามชม
แจ็คลงไปไหม
SunitJo Travel Channel ครับ อย่าลืมกดติดตาม
เน้น
อ่ะเอาไปเลย
และกดกระดิ่งให้นะครับ สวัสดีครับ
อีกอันหนึ่งไข่